Alright, alright, alright.
โอเคนะคะ ก็มาถึงอ่านค่า InBody นะคะ ที่เราตรวจออกมาแล้วนะคะ อ่านผลกันนะคะ เราจะแบ่งการอ่านผลออกเป็น ห้า ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกจะเป็นการวิเคราะห์องค์ประกอบร่างกายของเรานะคะ ว่าเออน้ำหนักของเราทั้งหมดนี้เท่าไหร่ แล้วก็จะเอามาแยกออกมาให้ดูว่าปริมาณน้ำในร่างกายของเราทั้งหมดนี้นะคะ ผ่านเกณฑ์มาตรฐานไหมนะคะ ก็จะมีค่ามาตรฐานให้เราเทียบเป็นเรื่องๆไปนะคะ ปริมาณโปรตีนนะผ่านเกณฑ์หรือเปล่านะคะ แร่ธาตุนะ แล้วก็มวลไขมันในร่างกายนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นการวิเคราะห์กล้ามเนื้อแล้วก็ไขมัน ซึ่งการวิเคราะห์กล้ามเนื้อและไขมันเทียบกับน้ำหนักของเรานะคะ ส่วนที่สามก็จะวิเคราะห์ภาวะอ้วน ตรงนี้จะเอาเป็นค่าดัชนีมวลกาย ก็คือเอามาเทียบกับความสูงของเรานั่นเองนะคะ ถ้าต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า นี้ก็จะผอมเกินไปนะคะ ส่วนที่สี่จะเป็นความสมดุลระหว่างกล้ามเนื้อแต่ละส่วนนะคะ ตรงนี้ก็จะแยกออกมาเลยนะคะ ทั้งปริมาณเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงแขนข้างขวาข้างซ้ายลำตัวขาขวาขาซ้ายนะ ส่วนที่ห้านะคะ วิเคราะห์อัตราส่วนของน้ำภายนอกเซลล์นะคะ ถ้ามันเกินปกติ แสดงว่ามีภาวะบวมน้ำเกิดขึ้น ก็ต้องไปหาสาเหตุนะคะ อันนี้คือต้องพบแพทย์เลยนะคะ ว่าสาเหตุของการบวมน้ำนี่เกิดจากอะไร ถ้าเกิดภาวะบวมน้ำนะคะ ผลตรวจทุกอย่างที่ตรวจมาเนี่ย ค่าเชื่อถือยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าร่างกายยังไม่อยู่ในภาวะปกตินะคะ ต้องไปแก้ไขที่การบวมน้ำก่อนค่ะ ด้านใต้สุดนะคะ จะเป็นประวัติการวัดองค์ประกอบร่างกาย เครื่องจะบันทึกนะคะ ประวัติของเราเนี่ยไว้ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ พอเราไปตรวจครั้งต่อมานะคะ เขาก็จะเรียงผลตรวจของเรานะคะ เป็นกราฟลายเส้นนะคะว่าแนวโน้มน้ำหนักเราขึ้นหรือลงนะคะ มวลกล้ามเนื้อ เปอร์เซ็นต์ไขมัน แล้วก็อัตราส่วนของน้ำภายนอกเซลล์นะคะ เทียบกันแต่ละครั้งให้ดูในกราฟได้เลยนะคะ ฝั่งขวาของผลตรวจนะคะ คะแนน InBody นะคะ คะแนนที่ได้ตัวใหญ่ๆนี่คือคะแนนของเรานะคะ คะแนนผ่านนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ คะแนนนะ อย่างเนี้ยของพี่แป้งจะได้ เจ็ดสิบสี่ คะแนนเนี่ยคือยังไม่ผ่าน แล้วตรงไหนที่ไม่ผ่านนะคะ เครื่องนะคะก็จะวางแผนวางเป้าหมายให้เราเลยนะคะ ว่าน้ำหนักเป้าหมายของพี่แป้งนะคะ ตามรูปเนี่ยจะต้องหนัก สี่สิบห้าจุดสี่ กิโลนะคะ โดยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะคะ ให้เป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อนะคะ ให้เพิ่มขึ้น สี่จุดเก้า กิโล แล้วก็ให้ควบคุมนะคะ ไขมันนะคะ น้ำหนักของไขมันเนี่ยลง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนะคะ ก็จะได้ผ่านไปที่ แปดสิบ คะแนนนะคะ เนี่ยคือเครื่องเขาจะเทียบแล้วก็วางเป้าหมายให้เรานะคะ ว่าเราจะต้องไปพัฒนารูปร่างตัวเองต่อยังไง ให้ผ่านตามมาตรฐานของ อินบอดี้ นะ ถ้าเราผ่านไปที่ แปดสิบ คะแนนแล้วนะคะ ส่วนที่เลย แปดสิบ คะแนนไปเนี่ย ก็จะขึ้นอยู่กับความต้องการ อย่างบางคนที่จะต้องการรูปร่าง อันนี้เป็นเรื่องของรูปร่างแล้วนะคะ ต้องการรูปร่างที่กำยำนะคะ ก็สามารถพัฒนานะคะ มวลกล้ามเนื้อของเรานะคะ ให้มากกว่า แปดสิบ คะแนนนะคะ หรือจะเกิน หนึ่งร้อย คะแนนเลยก็ได้นะคะ รูปร่างก็จะทุกคนก็จะมีรูปร่างเปลี่ยนไปนะคะ ตามสัดส่วนของกล้ามเนื้อที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคลนะคะ ส่วนที่ห้า เพิ่มเติมก็จะเป็นประเมินความสมดุลของร่างกาย ตรงส่วนแขน ส่วนขา เปรียบเทียบแขนซ้าย แขนขวา ขาซ้าย ขาขวา ปริมาณน้ำในเซลล์นะ ปริมาณน้ำภายนอกเซลล์นะคะ การเผาผลาญพื้นฐานนะคะ ที่ร่างกายต้องใช้ในการดำรงชีวิตขณะรักษาภาวะสมดุลของร่างกายในแต่ละวันนะคะ ระดับไขมันในช่องท้อง ค่าปกติคือ หนึ่งถึงเก้า นะคะ ถ้ามากกว่าอาจมีความเสี่ยงต่อสุขภาพมากขึ้น เช่น โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง เบาหวานชนิดที่สอง โรคหลอดเลือดอุดตันนะคะ ปริมาณแร่ธาตุในกระดูก ตรงนี้ก็คือเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนไหมนะคะ มวลเซลล์ร่างกาย น้ำหนักรวมของเซลล์ทั้งหมดในร่างกายที่ทำให้เกิดการเผาผลาญของร่างกายนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.